สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมก็มาหาคุณแม่ทิพย์ครับท่านผู้ชมครับ แม่สวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีจ้า
บ ครับ มื้อนี้มาหาคุณแม่ทิพย์ครับท่านผู้ชมมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณแม่ครับงวดของวันที่16มิถุนายน66เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ งวดเลขของคุณแม่เข้ามา3งวดติดเลยเนาะครับ
จ้า
ครับงวดแรกแตก3ตัวครับท่านผู้ชมแตก3ตัว3ตัวที่เลขออก411เนาะแม่
จ้า
แล้วก็งวดที่2เลขออก03 ครับเลขที่แม่ให้มากครับท่านผู้ชมแล้วก็
จ้า
งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่คุณแม่ฝันเห็นอวัยวะเพศของพระเนาะแม่ครับแม่ตีตัวเลขให้ก็คือ90เลขมันออก09เนาะแม่
จ้า
ก็ถือว่าเข้า ครับท่านผู้ชมครับ3งวดติดแล้วครับ
จ้า
และก็ สำหรับงวดนี้ครับท่านผู้ชมคุณแม่ว่าคุณแม่ก็ฝันแล้วเนาะแม่
จ้า
หลังจากที่เลขออกคุณแม่ก็มาฝันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางความฝันของคุณแม่ทิพย์นำกันครับ สำหรับตัวของคุณแม่ทิพย์เองนี่ท่านผู้ชมครับ ลูกสาวของคุณแม่ครับถือเลข18ล้าน
จ้า
แม่นบ่ครับแม่
จ้า
18ล้านถือได้จักปีแล้วครับแม่
4 ปีแล้วบ่วะ
4ปีแล้ว
4 ปีบ่วะ แม่นนะ4 ปีบ่
4ปีแล้ว
4 ปีหรือ5 ปีวะ
ครับจำบ่ได้
ลืมค่ะจำบ่ได้
ครับ งวดนั้นนี่ลูกสาวนี่เพิ่นเอาเลขมาจากทางไหนครับแม่เพิ่นคือถือคักถือแน่แท้
เพิ่น เอาทะเบียนรถให้คนเอาคลอดลูกนะในรถ
ครับ
มันก็ซื้อสองใบ
ซื้อเลขไว้2ใบ
สองใบ
เฮ้ย2ใบมัน12ล้านเองนะแม่
โอ้มันสามใบบ่สามใบนะ
เออ3ใบ
สามใบก็18 ล้าน
ครับ อู้โชคดีแฮงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับเห็นแม่บอกว่าบ้านหลังนี้ลูกสาวก็สร้างให้
จ้ะ
ครับครับ แม่ก็สิ สำบายอยู่เนาะ
<laughs> สบายไงอยู่
ครับครับเนาะ
จ้ะ
เฮาก็มีความสุขนำล่ะเนาะแม่เวลาลูกสาวเพิ่นถูกหวยรวยเงินเนาะเพิ่นก็สิแบ่งให้เฮาใช้นำแน่ล่ะเนาะบ่หลายก็น้อย
เนาะ จ้ะ บ่หลายก็น้อยก็พอได้ใส่น้ำเขาอยู่ดอก
ครับ แม่นๆครับแต่ส่วนใหญ่ลูกสาวเพิ่นก็สิเก็บไว้ล่ะ
เก็บไว้
ครับ ครับ โอ้ดวงดีดวงเฮงคักเนาะแม่เป็นบุญเก่าของเพิ่นเด้เนาะแม่
อืม
ครับ ไอ้เราลูกสาวเพิ่นแยกบ้านไปอยู่อีกหลังนึงบ่ครับคนที่ถูกหวย
ก็แยกแล้วเพิ่นก็ยกเฮือนเพิ่นเรียบร้อยแล้วพร้อมกันกับแม่นะ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดเรือนของเพิ่นแล้วก็เฮ็ดบ้านให้แม่อีกหลังนึง
ให้พร้อมกันเลย
ครับครับ โชคดีแฮงเนาะแม่เนาะ <laughs> สุดยอดเลยครับ แล้วลูกสาวนี่เวลาเพิ่นฝันนี่เพิ่นมาเว้าสู่ฟังบ่ครับแม่
บ่เพิ่นก็โทรเว้ากันกับน้องเพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขเพิ่นว่า แม่ก็ไปเฮ็ดงานให้ไปเฮ็ดใบสีอยู่กันถล่มบ่ว่างั้น
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าแม่ ขวัญล่ะเพิ่นโทรถามแม่ ทิพย์เป็นหยัง เพิ่นยังเฮ็ดใบสีอยู่เนาะ
ครับครับ
ถือลอตเตอรี่อีกแล้วบ่ บ่เพิ่นว่า ถือลอตเตอรี่เฮาจะได้เฮือนอยู่แล้วแม่เพิ่นว่าฝันนะ
อ๋อตอนที่เพิ่นถูกเลขรางวัลที่หนึ่ง
เพิ่น มาเอง
ครับครับ
ลูกสาวเพิ่นว่า
ครับ
ถือจักบาทล่ะ
ถึงจักบาท
ถือหลายปานใดว่าสิได้เฮ็ดเฮือน
ครับ
18 ล้านเพิ่นว่า
เออตอนนั้นแม่เสียเพิ่นบ่ บ่ทันเสียใช่ตอนนั้นเสียบ่ เสียลูกสาวบ่ลูกสาวโทรมาบอก
ก็เชื่ออยู่ลูกบอกก็เชื่ออยู่ดอก
ครับครับ
ก็ลูกสาวเพิ่นก็บอกว่าก็
ครับ
18 ล้านบ่ได้เฮือนอยู่เลยล่ะแม่วันนี้เฮาบ่อยู่คือเขาดอกวันนี้เฮาก็มีเงินอยู่งามคือเขาแล้วเพิ่นว่าลูกสาวน่ะ
ครับครับ อืม ความรู้สึกตอนนั้นนี่โอ้คือสิมีความสุขแฮงเนาะแม่เนาะ ครับครับ
เพิ่นว่า
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือลูกสาวของคุณแม่ทิพย์ครับเคยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ18 ล้านครับ3ใบเนาะแม่เนาะ อืม ท่านผู้ชมครับแล้วก็คุณแม่ทิพย์นี่ก็ฝันแม่นคือกันครับ <laughs> สามงวดติดแล้วครับเดี๋ยวงวดนี้ครับมาฟังเบิ่งครับแม่ในงวดนี้แม่ทิพย์ฝันว่าจังไดเนี่ยครับผม
ฝันว่า เขาขนตีนเขาเฮือน
ครับ
รถดำก็เลยว่าเจ้าของบริษัทก็ยังมีรถดำขนขี้ดินเขามาในเฮือนนะท่านก็
ครับครับ
พวกกับผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าขนขี้ดินเขาเฮือนว่าดีอยู่ไหนล่ะว่าขนแม่ธรณีเขาเฮือนนะ
อืม ครับครับ
ฝันดีอยู่
ครับ
มือรุ่นก็นอนฝันว่าสร้างนี่แหละ
ครับ
สองโตกำลังเป็นบ่าวงามๆมันก็ต่อกัน
ครับ
มันก็จับแขนเนาะ
ครับ
จับแขนโอ้ยจีมันเจ้ารอเนาะ
ครับ
ว่าเพิ่นนะ
ครับ
รอแห้งเนาะ
ครับ
ก็จับมือ มันก็ควักมือไวๆเพิ่นให้ของเพิ่นนะสร้าง
ครับ
งามแห้งหลังเป็นบ่าว
ครับ
ก็เลยตื่นบัดนี้
อืม
ก็สิแก้ว่าจังไรบัดนี้
ครับ
เลยว่า คือ
เขียนไว้แล้ว
เคยไปแล้ว
ครับ
2297
297ตีตัวเลขนะออกมาแล้วแม่นบ่ครับ
297
แล้วก็อีหยังอีกแม่
อันนี้ก็295
อืม 2 297 295
295 จ้า
แล้วก็
141
อ๋อ 1 141ก็คือบ้านเลขที่นี่
เลขที่เฮือน บ้านเลขที่เฮือนจ้า
มันเคยออก411เนี่ยตอนนั้นเนาะแม่เคยออกที่ว่าแม่ฝันเห็น
ออกดีออกแล้วสองงวดบ่ได้ซื้อเสียดายว่าซั่น
ครับครับอืม
ก็เลยว่า ท่านผู้ชมก็
ให้เพิ่นซอยตีเนาะแม่
ช่วยตีเอาเด้อ
ครับ
บอกเลยได้นี่
<laughs>
<laughs> ตีเอาแยกเอาตัวใดมันสิถือก็เฮาสิบอกถือปุ๊บๆมันก็บ่แม่น
ครับครับ <laughs> ครับ
ก็ลืม
ก็เลยตีได้ตีให้ท่านผู้ชมนี่สามขุม
จ้า
ครับ รอบนี้คุณแม่ทิพย์ฝันว่าตั้งแต่เลขออกมานี่เนาะแม่ ฝันสองคืนแล้ว
จ้า
ฝันวันโกนกับวันพระ
จ้า
ครับ คืนแรกฝันว่ามีเขาขนดินมา
รถดำ
ถม รถดำขนดินมาไว้บ้านถมบะที่ให้บ่แม่
จ้า
ในบ้านนี่นะ
จ้า
ครับรถดำแม่จำทะเบียนรถได้บ่ครับ
จำบ่ได้เลย
อ๋อจำทะเบียนรถบ่ได้
บ่ได้แนม
เสียดายเนาะแม่
ก็เลยเห็นแต่รถดำเอ้าบ่ได้สั่งขี้ดินคือจังโพนมาให้
ครับครับเพิ่นมาเทดินให้
ที่ให้
ก็เลยตีใส่บ้านเลขที่
จ้า
ก็คือ141
จ้า
ครับ แล้วก็มี ฝันอีกฝันหนึ่งก็คือว่าฝันเห็นช้าง
จ้า
ช้างจักโตนะครับแม่
สองตู้
สองโตครับ เพิ่นมาหาแล้วก็ มาจับมือแม่แม่นบ่ครับ
จับมือเพิ่นจับจังซี่เพิ่นก็ต่อกันเนาะเพิ่นก็แนมก็ยกห่วงเนาะ
ครับครับ
ยกห่วงเอาผู้ทูพุททางหลังเพิ่นก็ยกห่วงต่อกัน
ครับ
ก็จับแขนเอ้ยจะได้แต่ว่าเพิ่นจะมันรอเนาะลูกชายเอ้ยจะมันเจ้ารออ่ะ
ครับ ครับครับ
อ้วนประสันบักงามหนึ่งสร้าง
อืมครับครับ
ก็เลยจะบอกว่าฝนตกสิตกบ่หรือเกี่ยวกับเลขบ่ก็ยังว่า
ครับมันก็ตีได้หลายอย่างเนาะแม่เนาะครับ แม่ก็เลยว่าน่าสิเป็น297ก็คือช้างสองโตว
จ้า
ครับ เลขเก้าก็คือแม่ตีช้างเป็นเลขเก้าครับ มาจับก็คือเลข7 297กับ295บ่ครับ จับมือมือก็หาเนาะแม่เนาะ
ไปเก็บเห็ดนั่นล่ะ
ครับ
คืนมากก็มานอนฝัน
ครับ อ๋อคือไปเก็บเห็ดกลับมาแล้วก็มาฝัน
มาฝันไปเช็ดความสะอาดถวายเขาเพิ่นนะเหมือนคือว่าเพิ่นขอกินไผมาก็บ่ให้กูกินเพิ่นว่าจั่งซี้องค์เจ้าที่นะ
อืม ครับ ครับ อืม
ก็เลยไปถวายข้าวน้ำซื้อเหล้าซื้อหยังไปถวายเพิ่นสินะพวกขนมนมเนยนี่นะ
ครับ แล้วก็มาฝันดีอีก
มาฝันนี่แหละเพิ่นสร้างสองโต
ฝันเห็นช้างสองตัวเนาะแม่ ครับกับประมาณนี้เนาะครับ
จ้า
ครับท่านผู้ชมครับแม่ทิพย์ว่าให้มาแล้วครับ ตัวเลขลองพิจารณาเบิ่งเอาครับ
ไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากัน
ครับ ครับแม่ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีซอยน้ำเนาะครับเอาแม่ได้ครับ
จ้า จ้า
อันนี้ครับ อันนี้คือตัวหนังสือของคุณแม่ทิพย์ครับท่านผู้ชมครับ
เขียนกับบ่งามดอกคือเจ้าของนี่นะอึ้งอึ้งลาง
<laughs> งามอยู่ครับแม่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ มี 297 295 แล้วก็ 141 ครับ ตัวเลขของคุณแม่ทิพย์ครับสำหรับฝัน ใน งวดของวันที่ 16 มิถุนายน 66 นี้ครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณแม่ทิพย์มาก ๆ ครับ
เว้าผิดว่าถือขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับครับแม่ขอให้ท่านผู้ชมถึงรางวัลที่หนึ่งคือลูกสาวแม่เนาะ
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ครับ
ให้หมานหมดสุผู้สุคนว่าซั่นเนาะ
ครับ ครับแม่ขอบคุณครับ
จ้า
ครับ